เธอเป็นเด็กสาววัย สิบสี่ ปี อายุน้อยที่สุดในสายนี้เลยครับเธอบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอชนะรายการของเราเงินรางวัลที่ได้
อ่า
เธอจะเอาไปซื้อการ์ตูนมังงะหรือการ์ตูนญี่ปุ่น
โอ้น่ารักมาก
ห้าแสนอยู่ว่าแต่การ์ตูนเลยเซ้งร้านได้เลยนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวดูซิว่าเธอทำได้หรือเปล่านะฮะแน่นอนเรากำลังพูดถึงน้องมะปรางครับ
ครับ
มาฟังครับกับน้องมะปรางในเพลงฝากรักไว้ในเพลงครับ
ฝากรักเอาไว้ในเพลงสักคำ ขอให้เธอจดจำเอาไว้ เพื่อจะได้คอยเตือนหัวใจ ว่าเราเคยได้รักกัน ถ้อยคำที่ฉันได้มอบกับเธอ ขอให้ใจไฟและเมื่อเฝ้าฝัน เพื่อจะได้เตือนความสัมพันธ์ คำรักนั้น อย่าลืม ฟังเธอฟังเอาไว้ เมื่อเราห่างไกล เพลงจะได้ คอยเตือน เมื่อยามเหงา ไม่มีเพื่อน จะได้คอยเตือน เหมือนฉันอยู่ใกล้ เธอ ฝากรักเอาไว้ในเพลงให้จำ หัวใจฉัน จะช้ำก็เพราะเธอ ผูกใจมันฝันละเมอ อยู่กับเธอผู้เดี ยว
ร้องดีอ่ะ
ฮะ
ร้องดี
ร้องดี
ฟังเธอฟังเอาไว้ เมื่อเราห่างไกล เพลงจะได้คอยเตือน เมื่อยามเหงา ไม่มีเพื่อน จะได้คอยเตือน เหมือนฉันอยู่ใกล้ เธอ ฝากรักเอาไว้ในเพลงให้จำ หัวใจฉัน จะช้ำก็เพราะเธอ ผูกใจมันฝันละเมอ อยู่กับเธอ ผู้เดียว
ดีอ่ะ ดีมากเลย
น้องมะปราง เป็นอีกหนึ่งเด็กปีศาจในรายการของเรา
เออโอ้โหปีศาจอีกหนึ่งคนน่ะ
นะฮะเป็นยังไงบ้างลูก
สั่น
หายตื่นเต้นหรือยัง
มาก ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ
แต่ทำได้ดีมากเลยชอบที่แบบเอื้อนแบบเออเอออะไรอย่างเงี้ยทำไม่เป็นอ่ะ
<laughs> อะอะไรนะอะไรนะ
เอออย่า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 ทำอีกรอบเลย
<laughs>
เป็นยังไง
กรุ๊ป เราอายุน้อยที่สุดในกรุ๊ปเลยนะลูกอายุสิบสามขวบกลัวพี่ๆเขาบ้างไหมกลัวไหม
ก็กลัวนะคะ แต่ว่าแบบ หนูแบบเก่งไงทำไมหนูต้องกลัว
ใจเด็กมันได้
เออ ใจเด็กได้มาก
นะฮะเอ้าเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการก่อนดีกว่าพี่กบก่อนเลยดีไหมฮะ
ชอบมากเลยค่ะ หนูเก่งมากๆนะลูกนะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่บนเวทีแล้วแบบ หนูมีมีการถ่ายทอดของอารมณ์ด้วยการใช้เสียง คือเสียงเขาถ่ายทอดอารมณ์เสียงเขาได้อารมณ์มากเลยค่ะ แล้วก็หนูมีสมาธิตั้งแต่ต้นจนจบ หนูเอาเพลงอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ อยู่บนเวทีไม่ต้องขยับตัวเยอะ แต่ว่าอารมณ์เพลงสีหน้าดีนะ มีอารมณ์ออกมาทางสีหน้าได้ดีค่ะ พี่กบชอบมากแล้วก็ทึ่งมากว่าตัวแค่เนี้ยทำแบบนี้ได้ขนาดนี้ได้ยังไง เก่งมากลูกชื่นชมค่ะ
อ่า
ขอบคุณพี่กบครับ
จำพี่กบไว้นะพี่กบบอกสีหน้าดีลูกไปบอกช่างแต่งหน้านะสีนี้โอเคจำเบอร์ไว้
ไม่ <laughs> อารมณ์ อารมณ์
อ๋อคนละสีหน้า
แม่อยู่ๆจะอยู่ๆจะซื่อตรงก็ซื่อตรงซะงั้นแหละ
เชิญเลยพี่การเชิญนะ
ครับเอ่อมะปรางครับคือพี่บอกเลยว่า พี่ไม่เคยได้ยิน คนไหนที่มีหางเสียงเพราะเท่าหนูมาก่อนเลย มะปรางเป็นคนที่หางเสียงเพราะมาก นะแล้วก็ถ้าหนูมั่นใจในเหมือนที่หนูพูดตอนเมื่อกี้นะ เพลงนี้ สุดยอดแต่เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีตื่นเต้นจริงๆนะ ใช่ไหมครับตอนร้องเนี่ยคือโดยรวมเนี่ยมันดีมากครับแต่ว่าจะมีบางประโยคที่เอ่อเราแอบจับได้มีบางโน้ตที่หนูไม่มั่นใจแต่แค่แบบมีแผลเล็กน้อยคือมีมีความแกว่งเฉยๆแต่ไม่เพี้ยนนะครับคือมันดีมากครับแล้วก็อยากให้หนูมั่นใจอยากให้หนูบอกบอกตัวเองว่าก็หนูเก่งอ่ะก่อนที่หนูจะร้องแล้วหนูจะแบบมาเต็มตั้งแต่แรกนะครับตอนนั้นดีหมดเลยครับเยี่ยมครับ
ขอบคุณพี่กันครับแม่จ๋า
ขอบคุณพี่กันครับ
ค่ะสำหรับเด็กอายุขนาดนี้ถามจริงๆใครเป็นคนสอนหนูที่บ้านหรือครู
ก็ครูค่ะ
ครูที่โรงเรียนหรืออย่างไร
ก็หลายครูอยู่ค่ะ
เออแต่ดีนะครูคุณไม่ได้สอนให้หนูเนี่ยทำท่าเหมือนนักร้องประกวดเด็กๆที่ทำท่า overact
อ่า
นี่เรื่องจริง ท่านักร้องประกวดไม่มีเลยเก่งมากลูกมะปรางอันนี้ส้มชมด้วยความจริงใจนะคะ
อ้าวไปที่พี่โจ้ดีกว่าครับ
มะปรางครับ ข่าวที่แล้วอ่ะพี่ชอบมะปรางมากเลย คราวนี้ชอบมากกว่าคราวที่แล้วอีก
โอ้ยสบายใจ
ใจหายใจคว่ำหมดเลย
ปูมาใจหายใจคว่ำ
มะปรางเก่งมากในการที่คุณเอาเทคนิคแบบดนการเอื้อนแบบดนตรีไทยแล้วมาบิดเป็นดนตรีลูกกรุงอ่ะแล้วมันเกิดความไพเราะแบบคือลูกเอื้อนคุณสะอาดจน ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอ่ะแบบสมบูรณ์แบบไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเขาเรียก happy ending มะปราง ดีแล้วเพราะมากๆเลยครับพี่ชอบมาก
ว้าวขอบคุณพี่โจ้ครับเป็นยังไงบ้าง
โอ้ขอบคุณพี่โจครับ เป็นยังไง
คำชมแบบนี้ คิดว่าเป็นเพราะว่าอะไร
เพราะว่าหนูเก่ง
คิดว่าคะแนนเราสักเท่าไหร่ดีเลยสักเท่าไหร่ดี
สูงสุดคือเก้าสิบแปดอีกสักทีหนึ่งเก้าสิบเก้าเลยไหม
หนึ่งร้อยหนึ่ง
นี่
เฮ้ยมันมันเต็มหนึ่งร้อย
ไม่มี สูงสุดคือหนึ่งร้อยจะเอาหนึ่งร้อยหนึ่งซะแล้ว
นี่
หนูเก่งเกินไง
มันเก่งเกิน
เก่งเกิน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หนึ่งร้อยหนึ่งหรือเปล่าซึ่งไม่น่าจะได้นะครับคณะกรรมการมีคะแนนอยู่คนละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับน้องมะปรางสามารถขอเปิดคะแนนได้หนึ่งท่าน
เอา มา
อยากเปิดคะแนนของคณะกรรมการท่านใดครับ
พี่โจ
เอ้ย
เปิดพี่โจ
พี่โจ
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูนะว่าจากหนึ่งร้อยคะแนนนะฮะพี่โจ้สุทธิศักดิ์ของเรามอบให้กับน้องมะปรางเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้สูงสุดอยู่ที่เก้าสิบแปดคะแนนเลยนะ
ใช่ครับ
น้องปรางบอกว่าหนูเก่งค่ะหนูอยากได้หนึ่งร้อยหนึ่งคะแนนมาลุ้นกันฮะจากหนึ่งร้อยคะแนนพี่โจ้มอบให้ทั้งหมด เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบแปดคะแนนโอ
แนน้
โอ
เอาเอา
้
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฆ่ามัน
เฮ้ย
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.